ครับสวัสดีครับผมอดีตทหารพรานบัณฑิตนะครับ นี่ก็ สมรภูมิช่องบก ยินดีต้อนรับนะครับก็นี่นี่คือช่องบกน้ำยืนนะครับ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่คือสถานที่จริงพื้นที่จริง ครั้งแรกผมมารบที่ช่องบกเมื่อปีสองแปดนะฮะ ก็ย้ายกลับค่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบโดยมีกองร้อยเก้าหกสี่และอีกหลายกองร้อยมาเปลี่ยนสับเปลี่ยนกำลังพล พอมาปีปลายปลายปีน่าจะต้นปีสามหนึ่งผมก็ย้ายมาอีก โดยมาอยู่ทางฝั่งลาวเส้นนี้แหละฮะเส้นนี้แหละที่ผมเข้ามาอยู่สมัยก่อนทหารทหารพรานที่นี่จะไม่มีไม่มีทหารทหารพรานนะฮะ จะเป็นถนนลูกรังไอ้คลองน้ำนี่ก็ไม่มีฝายตรงนี้ไม่มีไม่มีเลยนะไม่มีไม่มีเลยนั่นแหละ เส้นนี้จากบ้านโนนสูงขึ้นมาไปยังฐานที่ผมอยู่นะฮะตรงนี้เขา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 ไม่ให้เราเข้าไปนะฮะเขาเอาไม้กั้นไว้ตรงนู้นนะฮะเห็นไหมซ้ายมือผมน่ะผมจะเลยตรงนี้ไปอีกประมาณสัก น่าจะประมาณสี่หรือห้ากิโลใช่ไหมแล้วจากบ้านโนนสูงมาเนี่ยมาตรงนี้ประมาณสิบกว่าโลแล้วแล้วเข้าไปข้างในอีกคือเราจะอยู่ออกไปทางเยื้องประเทศลาวหน่อยฮะเยื้องเยื้องประเทศลาวหน่อยคือคือฐานตรงนี้ มันมีความสำคัญกับผม ครั้งหนึ่งฮะฐานนี้นะฮะคือ สมัยก่อนที่ผมย้ายมาประจำการมาปฏิบัติหน้าที่ในรอบที่สอง ผมก็มาอยู่ฐานนี้โดยเลยจากนี้ไปนะฮะกองร้อยเก้าหกห้าแต่ไปเจอกองร้อยเก้าหกห้าก่อนผมจำไม่ได้ว่าเป็นเนินอะไรครับ ขยับเข้าไปข้างในอีกก็จะมีอยู่สามกองร้อยรวมทั้งหมดสี่กองร้อย ฐานเก้าหกห้ากับฐานกองร้อยผมห่างกันประมาณสักน่าจะไม่เกินสองกิโลเมตรนะฮะเลยผมอยู่สุดเลยฐานสุดเลยจะอยู่ด้วยกันสามกองร้อยนะอยู่ด้วยกันสามกองร้อย เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางลูกรังที่เราใช้เดินลงจากไปหมู่บ้านนะฮะไปซื้อข้าวปลาอาหารไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ฮะมันจะไม่มีรถวิ่งผ่านจะมีรถวิ่งผ่านเฉพาะรถสปเวลาสปมาเจ็ดวันหรือรถน้ำเขาจะมาส่งตลอดคือน้ำเนี่ยเขาจะไม่ให้เราดื่มตามน้ำตามธรรมชาตินะเพราะว่ามันจะมีสารบางสิ่งบางอย่างปนเปื้อนอยู่นะผมไม่เข้าใจว่าเป็นสารอะไรนะฮะพอน้ำมันออกสีเหลืองคือน้ำมันอาจจะ ผมไม่แน่ใจว่าใครไปไปเป็นคนโปรยฝนเหลืองลงมานะน้ำจึงเกิดเน่าเสียนะฮะเป็นเป็นน้ำดำแบบออกเหลืองๆนะคือใช้ดื่มไม่ได้แม้กระทั่งอาบก็ยังใช้ไม่ได้เลยเวลาเราจะอาบน้ำเนี่ยเราต้องขุดบ่ออ่าขุดบ่อลงไปสักสี่ห้าบ่อนะฮะขุดบ่อน้ำก็จะขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วทหารสามกองร้อยเวลาอาบน้ำเนี่ยต้องชิ่งไปอาบน้ำก่อนนะฮะชิ่งไปอาบน้ำก่อนเพราะว่าถ้าเย็นแล้ว มันน้ำมันจะหมดพูดง่ายน้ำนั้นก็จะปนด้วยรากไม้มันก็จะมีกลิ่นไม่ค่อยดีแล้วก็พวกแฟบพวกสบู่ยาสีฟันมันลงไปมันก็จะทำให้กลิ่นน้ำแบบออกค่อนข้างเหม็นหน่อยแต่มันก็พออาบได้แต่เอาไปดื่มไม่ได้ส่วนน้ำดื่มจะมีรถส่วนแยกที่สิบเจ็ดเอาไปส่งให้เราถึงฐานจะมีแทงน้ำขนาดขนาดใหญ่ครับประมาณสี่ห้าแทงอ่ะน้ำตรงนี้ ไว้ใช้สำหรับหุงหาอาหารเท่านั้นและก็ดื่มเท่านั้นเอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้นะฮะ ใช้ดื่มแล้วก็ใช้ประกอบอาหารแค่นั้นเองน้ำที่เขาเอามาส่งเรานะฮะ แล้วผมก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะที่ผมเคยเล่าไปในเรื่อง YouTube ผมแล้วก็คือว่าวันนั้น ภรรยาผมโทรเลขมาบอกว่าลูกไม่มีนมกินพี่ช่วยส่งเงิน มาให้หน่อยได้ไหม เพราะลูก ไม่มีนมกินแล้วนมตอนนี้ลูกกินข้าวกับ น้ำข้าวกับน้ำตาลมาเป็นอาทิตย์แล้ว พอดี พอดีเงินออกพอดีผมก็เลยไปขออนุญาต ทาง ผู้บังคับกองร้อย ปรากฏว่าผู้บังคับกองร้อยท่าน ไปภารกิจที่ค่ายปักธงชัย ผมก็เลยไปขออนุญาตรองผู้บังคับกองร้อย รองผู้บังคับร้อยพูดว่าไงครับเขาบอกว่า ดิดไม่ได้นะท่านผู้กองสั่งไว้ว่า ห้ามทหาร นายไหนก็แล้วแต่ลงไปข้างล่างเด็ดขาดคือลงไปอำเภอนาจุหลวยหรือน้ำยืนห้ามลงไปเด็ดขาด จนกว่าเขาจะขึ้นมาถึงจะลงไปได้นะผมก็เลยเอาโทรเลขเนี่ยที่ภรรยาโทรเลขมาเนี่ยให้ผู้บังคับกองร้อยดูบอกว่าผมจะลงไปส่งเงินให้ภรรยาผมเพราะว่าลูก ผมไม่มีนมกินลูกผมกินนมเมจิเขากินนมแม่ไม่ได้เขาไม่ยอมกินนมแม่เขาจะกินนมเมจิทั้งสองคนนะลูกผมเป็นผู้ชายทั้งคู่นะ ทั้งคู่เลยกินนมเมจิผมก็สงสารลูก ทีนี้รองก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันดิดนะลองอนุญาตให้ดิดลงไปได้ แต่ต้องรีบลงไปแล้วรีบขึ้นมาแต่ถ้าไปจ้าเอกับพวกกองอยู่ข้างล่างรองไม่รับผิดชอบแกบอกแกปัดตรงนี้ออกไป รองไม่รับผิดชอบแต่รองอนุญาตให้ดิดลงไปได้นะแล้วผมก็ไปขอหัวหน้าชุดผมก็คือคุณอาเจริญจำกัดหรือเป็นหัวหน้าตอนหัวหน้าตอนก็บอกว่าลงไปเถอะลงไปไม่เป็นไรหรอกลงไปเถอะลงไปส่งเงินเงินเฉยๆไม่เป็นไรหรอกแล้วลงไปรีบลงไปแล้วรีบขึ้นมานะนี่คือฐานตรงนี้นะฐานอยู่ข้างในสุดนะ คือท่านเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เราเข้าไปนะนะตรงนี้ ผมก็เลยกับเพื่อนสองคนไอ้สมพงษ์เนี่ยเดินลงมาจากโน่นครับ สิบกว่ากิโลประมาณนั่นๆแต่ราวๆสิบแปดกิโลได้ครับจากจากบ้านโนนสูงนะ มาแล้วก็ขึ้นไปฐานนั่นผมก็รีบลงมาเลยพอรองผู้บังคับกองร้อยอนุญาต ผมก็รีบลงมาเลยรีบลงมาปุ๊บไปถึงบ้านโนนสูงปุ๊บผมก็ไปส่งรีบไปส่งธนานัทนะครับแต่ก่อนจะส่งธนานัทอย่างเดียวนะครับพอส่งธนานัทเสร็จปุ๊บผมก็ซื้อกับข้าวกับข้าวติดมือมาด้วย เอ่อ พอดีมีรถสองแถววิ่งผ่านมาที่อำเภอน้ำยืนนะผมก็เลยโบกรถสองแถวเพื่อจะขึ้นรถมาที่อำเภอเอ่อมาที่หมู่บ้านโนนสูงเพื่อจะได้เดินขึ้นมา เอ่อปรากฏว่ามาจ้าเอกับผู้กองบนรถนะจ้าเอกับแกพอดีเลย ผมก็ยกมือไหว้แกคือคือเราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นลูกน้องเนี่ยเมื่อเห็นผู้บังคับกองร้อยวินัยของทหารจะต้องทำความเคารพผมก็ทำความเคารพแกนะยกมือหวัดหวัดดีแก แต่แกทำสีหน้าถมึงทึงไม่พอใจคือคล้ายๆว่าเอ้ากูบอกไว้แล้วว่าห้าม ทหารคนไหนลงมาจากข้างล่างแสดงว่ามึงขัดคำสั่งกูอะไรประมาณเนี้ยแกก็เลยไม่พอใจนะสีหน้าถมึงทึงไม่ยอมยกมือตอบไหว้ผม พอพอมาถึงหมู่บ้านโนนสูงปุ๊บ แกก็บอกชี้หน้าเลยบอกไอ้ยมึงสองคนเนี่ยรีบ ขึ้นฐานให้ทันนะภายในหกโมงเย็นเนี่ย ถ้าไม่ทันกูจะปลดมึงทั้งคู่เขาว่างั้นนะแล้วเขาก็เดินไปที่ส่วนแยกที่สิบเจ็ดอ่าคือไปขึ้นรถทางส่วนแยกสิบเจ็ดเนี่ยจะต้องเอารถกระบะนะฮะรถโตโยต้าขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยไปส่งแกบนฐานเนี่ย แต่แกไม่ยอมชวนลูกน้องให้ขึ้นไปไปฐานด้วยไม่ยอมให้ลูกน้องนั่งรถไปด้วย อ่าที่จริงผมขัดคำสั่งไหมก็ขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาครับแต่ผมก็ได้ขออนุญาตรองผู้บังคับกองร้อยไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทางผู้บังคับกองร้อยเขาไม่พอใจนะเขาไม่พอใจนะที่จริงผู้บังคับกองร้อยก็น่าจะให้เกียรติรองผบร้อยด้วยเพราะว่าผมเองไม่ได้ลงไปไม่ได้ถือวิสาสะลงไปโดยพลการไม่ได้ขออนุญาตใครแต่ผมขออนุญาตทั้งรองผู้บังคับกองร้อยขออนุญาตทั้งหัวหน้าชุดหัวหน้าตอนเรียบร้อยซึ่งทั้งสองท่านก็อนุญาตผมลงไป ซึ่งถ้าผู้กองใจกว้างหน่อยท่านก็จะยอมรับฟังตรงจุดนี้แต่ท่านไม่ฟังท่านถือเอาคำสั่งของท่านเป็นใหญ่ ท่านบอกว่าถ้ามึงขึ้นไม่ทัน ทั้งคู่กูจะปลดมึง ผมก็ตัดเลยครับตัด เขื่อนบ้านโนนสูงอ่ะ เพื่อนไอ้สมพงษ์บอกตัดเลยจ่าดิดตัดเลยอ่ะ ถ้าจ่าดิดไม่ตัดเนี่ยไม่ทันแน่นอนอ่ะไม่ทันแน่นอนขึ้นขึ้นฐานไม่ทันแน่นอนหกโมงเย็นสิบกว่ากิโลคิดดูสิครับก็พากันตัดไปตัดไปได้สักครู่หนึ่งก็ไปเจอกับระเบิดแล้วก็ไปเจอซากฐานเขมรแดงนอนตายอยู่ ผมก็เอะใจแล้วว่านี่มันคือทุ่นสนามระเบิดฮะทุ่นสนามระเบิดพอผมก็เลยเดินไปอีกพักหนึ่งประมาณไม่เกินสองร้อยเมตรก็ไปเจอศพทหารเขมรแดงและทุ่นระเบิดอีกเนี่ยคือเป็นสนามทุ่นระเบิด ผมก็เลยบอกไอ้ผมพงไอ้พงว่าเอ้ยพงพงพงถอยถอยถอยผมบอกถอยถอยถอยไม่ไปอีกแล้วล่ะตำรวจเยอะ บอกโอ้ถอยทำไมจ่ามาถึงขนาดนี้แล้วบอกถ้าแกไม่ถอยฉันจะถอยผมก็ย้อนกลับไปที่เขื่อนบ้านโนนสูงนะย้อนกลับเลยเดินย้อนกลับทางเก่านะดูนาฬิกาเวลานั้นก็ประมาณ ราวๆสี่โมงนิดๆนะฮะ ย้อนไปตั้งหลักใหม่แล้วก็วิ่งวิ่งเลยทีนี้กลัวเรากลัวไม่ทันหกโมงเย็นนะฮะ วิ่งเพราะว่าถ้าถ้าถ้าหกโมงเย็นแล้วกลับขึ้นฐานไม่ทันอ่ะผู้กองจะปลดเราทั้งคู่ ผมวิ่งวิ่งดูที่ระยะทางสิบกว่ากิโลเกือบยี่สิบโลวิ่งโดยที่ไม่หยุดเลยฮะนี่เส้นทางนี้ฮะแต่ก่อนจะเป็นลูกรังนะไม่ใช่ไม่ใช่ยางมะตอยแบบนี้เป็นลูกรังแล้วก็ฐานทหารจะไม่มีจะเป็นป่าดงดิบทึบมาตลอดนะสมัยก่อนนะเป็นป่าดงดิบทึบไม่มีฐานทหารตรงนี้ฐานทหารจะอยู่ตรงโน้นเป็นของค่ายปักธงชัยรับผิดชอบยันเนินห้าร้อยนะ ผมก็วิ่งอย่างเดียว พอไปพอไปถึงหน้าฐานเหลืออีกห้านาทีจะหกโมงเย็นผมก็ไปตะโกนให้เอ่อ ตะโกนให้คนที่มันดักระเบิดอ่ะให้มารับหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันดักไว้ตรงไหนระเบิดเราไม่รู้ใช่ไหมฮะเราต้องให้คนที่ดักระเบิดเนี่ยมารับเรานอกฐานพาเราเข้าไปในฐานพอไปถึงในฐานปุ๊บผู้กองดูนาฬิกาเลยครับดูนาฬิกา เหลืออีกห้านาทีจะหกโมงเย็นท่านทำไง ท่านบอกว่าเอ้ยซ่อมมันทั้งคู่ คือบอกให้หัวหน้าตอนซ่อมผมกับสมพงษ์ทั้งที่พวกผมวิ่งไม่ได้หยุดพักผ่อนเลยครับวิ่งตลอดอะว่าลิ้นห้อยพูดง่ายวิ่งขึ้นฐานอ่ะ ท่านก็เลย บอกให้คุณอาเจริญจำกัดซ่อมแต่คุณอาเจริญจำกัดแกไม่ยอมซ่อมเพราะแกเป็นคนอนุญาตให้ผมลงไปรองผบร้อยก็อนุญาต ท่านบอกว่าผู้บังคับกองร้อยท่านบอกว่าถ้ามึงไม่ถ้าหัวหน้าตอนไม่ซ่อมมันนะกูจะปลดมันทั้งคู่เดี๋ยวนี้เลย อ่าหัวหน้าตอนคุณอาเจริญจำกัดแกก็เลยตัดสินใจซ่อม เขาใช้เวลาซ่อมผมสามสิบนาทีเขาบอกซ่อมมันสามสิบนาทีนะ ก็ซ่อมไปได้ยี่สิบนาทีผมเหนื่อยพูดง่ายผมใจจะขาดผมเพราะผมวิ่งสิบกว่ากิโลเกือบยี่สิบกิโลวิ่งโดยไม่หยุดพอไปถึงฐานเขาก็โดนซ่อมทันทีเลยทั้งกลิ้งทั้งเกือกทั้งคานทั้งทุกอย่างสารพัดนะครับ กลิ้งอยู่ในโคลนตมโคลนร่องคูเลตข้องอะไรร่องอะไรเนี่ยมันก็สกปรกเวลาทหารทำอาหารน้ำเสียก็ไหลลงไปในร่องคูเลตนะฮะมันก็จะเป็นน้ำคงน้ำคำขี้เป็ดมั่งขี้ไก่มั่งสารพัดอยู่ในนั้น พอซ่อมไปได้ยี่สิบนาทีผมก็เลยบอกคุณอาหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วผมเหนื่อยผมใจจะขาดแล้ว ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจัดการเองผู้กองคนนี้ผมบอกเนี้ย ถ้ามีปัญหาอะไรผมจะจัดการเองผู้กองคนนี้คุณอาไม่ต้องห่วง ปรากฏคุณว่าคุณอาได้ยินผมพูดอย่างนั้นแกก็เลยหยุดซ่อมนะเพราะแกประวัติ คุณอารู้รู้จักประวัติผมดีว่าประวัติผมเป็นคนยังไงนะเขารู้ว่าเขารู้จักประวัติผมดีนะเขาเรียกผมว่าไอ้นักฆ่าหน้าหยกนะครับ ก็พอพอดีผู้กองดูนาฬิกาซ่อมไปยี่สิบนาทีพอผมพูดอย่างนั้นปุ๊บผู้กองเดินเข้า เอ่อเข้าเข้า เข้าไปใน เบิร์มของแกที่นอนของแกนะครับนั่นคือเรื่องราวที่ที่ผมอยู่ฐานนี้และต่อมาก็มีการวางแผน ฆาตกรรมผู้กองนะก็ไปดูในคลิปได้นะครับผมจะไม่พูดต่อนะ ตรงจุดนี้ผมจะไม่พูดต่อเพราะในคลิปผมมีพูดอยู่แล้วในคลิปตรงนี้นะฮะคลิปวางแผนฆ่าผู้กองเนี่ยในในคลิปตรงนี้ก็มีในคลิปของคุณคุณหนุ่มก็มีนะคุณหนุ่มก็มีครับ คุณหนุ่มพงกพันธ์ก็มีนะฮะ แล้วผมจะมาตัดมาอีกนิดหนึ่งครับคือฐานนี้เนี่ย มันมีเรื่องแปลกประหลาดนิดหนึ่งนะฮะมีเรื่องแปลกประหลาดนิดหนึ่งคือว่า วันนั้นน่ะ มีการเข้าเวรเข้ายามก็เข้าเวรทุกวันทุกคืนนะฮะเข้าเวรพอเช้าวันนั้นเด็กทหารใหม่มันเข้าเวร เด็กทหารมันใหม่มันเข้าเวรผลัดสุดท้ายรู้สึกประมาณตีสามหรือตีสี่แหละไปออกหกโมงเช้า พอมันมาเข้าเวรปุ๊บมันปกติเขาจะจัดเวรคู่แต่ถ้าช่วงหัวค่ำเขาจะจัดเดี่ยว ช่วงเช้าเขาจะจัดเดี่ยวแต่ช่วงดึกๆเขาจะจัดคู่ใช่ไหมฮะจัดคู่ พอดี พอดี เอ่อ มันเป็นเวรผลัดสุดท้ายอยู่ด้วยกันสามร้อยแต่ไม่ใช่กองร้อยผมนะครับ พอเช้ามาเด็กคนนั้นมันมาพูดให้กับผู้กองฟังบอกว่า เมื่อค่อนสว่างมีทหารไม่ทราบฝ่ายไหนมายืนเกาะรั้วลวดหนามเต็มเลยมันบอก ผู้กองเลยถามว่าประมาณเท่าไหร่เป็นร้อยครับท่านวะ แกบอกนะที่จริงมันเป็นไปได้ไหมที่ทหารจะทหารฝ่ายตรงข้ามจะมาเกาะรั้วลวดหนามเป็นร้อยเนี่ย ผมก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันเรามีรั้วรั้วลวดหนามสามชั้นฮะรั้วลวดหนามเราจะห่างกันประมาณแล้วเราสักแต่ละชั้นจะห่างกันประมาณสัก น่าจะประมาณสิบเมตรได้แล้วก็สามชั้นแต่ละชั้นจะดักระเบิดรอบไว้หมดเลยรอบฐานได้หมดเลยแล้วหน้าฐานเราก็จะดักระเบิดเป็นร้อยร้อยลูกถามว่าฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเกาะรั้วลวดหนามชั้นในด้วยชั้นสุดเลยชั้นในนะฮะเป็นไปได้ไหม ย่อมเป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเราดักระเบิดไว้เยอะแล้วเขาเข้ามากลางคืนด้วย ไม่คนใดคนหนึ่งก็จะต้องเตะระเบิดแน่นอนนะเตะระเบิดแน่นอนครับนั่นเนี่ย แต่ถามว่าทหารคนนี้เขาพูดจริงไหมเขาพูดจริงเขาพูดจริงแน่นอนผู้กองโมโหจัดทำไมมึงไม่บอกเพื่อน ทหารคนนั้นตอบว่าผมกลัวครับผมไม่กล้าบอกผมไม่กล้าขยับตัวพูดแค่นั้นแหละครับผู้กองเตะเตะเข้าปลายคางเนี่ยเตะเข้าปากเนี่ย เตะด้วยคอมแบทแบบแบบคอมแบทแบบนี้นะครับฟันแกหักไปสองซี่เลือดกบปากเลยผมก็สงสารแกเหมือนกันนะผมก็ยืนดูตรงนั้นนะผู้กองเตะเลือดกบปากเลย แกโมโหไงแกบอกว่าไอ้หาถ้าเกิดเขาโจมตีเนี่ยจะไม่ตายทั้งหมดทั้งสามกองร้อยเหรอถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาโจมตีเนี่ย มึงทำไมซื่อบื้อจัง ด่าลูกน้องตัวเองแล้วก็เตะเข้าปากจนฟันร่วงนั่นคือเหตุการณ์ ที่ฐานนี้ในที่ที่ฐานนี้นะ ถามว่าทหารคนนั้นเห็นจริงไหมผมก็บอกว่าเห็นจริงเขาโกหกไหมไม่โกหกแน่นอนครับเขาไม่โกหกแน่นอนครับเขาเป็นเป็นคนผมรู้นิสัยเขาดีคนนี้เขาเป็นคนตรงไปตรงมาซื่อตรง ไม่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 พูดโกหกแต่เขาเป็นทหารใหม่แต่เขาเป็นทหารที่แบบมีระเบียบวินัยพอสมควรแต่ว่าเขาเป็นทหารใหม่เขายังไม่มีประสบการณ์ ในการรบพูดง่ายไงถ้าเป็นผมนะเรียบร้อยครับปืนกลจานอยู่นั่นน่ะปืนกลจานติดอยู่ป้อมผมซัดไปชุดหนึ่งก็ตื่นกันทั้งฐานแล้วแต่นี่เขากลัวสงสัยจะเป็น เอ่อบางครั้งมันก็มันเป็นเขาเรียกลักษณะเรื่องลี้ลับเรื่องพิศวงนะครับ อาจจะเป็นวิญญาณของทหารฝ่ายตรงข้ามที่มายืนเกาะรั้วลวดหนามดูเราผมมองว่าเป็นอย่างนั้นนะผมว่าทหารคนนี้เขาเห็นจริง แต่เป็นคนจริงๆหรือเปล่า ผมว่าไม่นะไม่น่าจะใช่ในในการวิเคราะห์ของผมไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นวิญญาณวิญญาณของฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทหารเขมรแดงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นทหารเวียดนามก็แล้วแต่นี่คือสสมรภูมิรบที่ทหารมาตายเป็นหลายพันนายนะครับไม่ใช่ตายหลายร้อยนายตายเป็นหลายพันนายไม่ว่าจะเป็นทหารฝ่ายเขมรแดงทหารฝ่ายเวียดนามหรือแม้แต่ทหารไทยรวมๆกันแล้วก็หลายพันนายที่เสียชีวิตตรงเรียนนี้นะครับอาจจะเป็นวิญญาณของของฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเกาะรั้วรวดหนามดูเราเพราะถ้าเป็นคนจริงๆแล้วเป็นทหารจริงแล้วมันต้องเตะกับระเบิดนะเตะกับระเบิดแน่นอนนั่นนะคือฐานนี้มันเป็น มีเรื่องลี้ลับและพิศวงอยู่แล้วก็วันนั้นอีกครั้งหนึ่ง เอ่อผมไปลาดตระเวนดูทหารลาวแล้วกลับมาผมก็เลยลาดตระเวนรอบฐานรอบฐานปรากฏว่าเราไปกันห้าคนครับไปกันห้าคนก็เอากล้องไปถ่ายรูปไปด้วยครับปรากฏว่า เอ่อผมถ่ายเสร็จผมก็ไม่ได้ดูอะไรหรอกนะไม่ได้ดูอะไรไม่ดูภาพดูเพียงเผินๆพอมามาพักหลังอีกนานหลายปีผมมาดูกับปรากฏว่ามีภาพของคนใส่หมวกกะโหลสีเขียวเอ่อซึ่งเป็นเอ่อซึ่งเป็นทหารเวียดนามเขาใส่กันนะครับมันติดอยู่ข้างหลังผมอยู่ซ้ายมือผมนะติดถ้าดูไม่ดูไม่ดีก็จะไม่ไม่ไม่เห็นชัดเจนแต่ถ้าเอาเข้าไปในมุมมุมที่ไม่ค่อยมีแสงสว่างเท่าไหร่หรือก็ไม่มืดเท่าไหร่ พอสลัวสลัวจะมองเห็นชัดเจนว่าเป็นเป็นรูปของคนที่ติดเข้ามาในภาพถ่ายซึ่งเป็น ชุดของทหารเวียดนามนะที่ฐานนี้นะฮะฐานข้างในสุดเนี่ยฐานข้างในสุดมีผมก็เอามาย้อนรอยในอดีตให้ท่านฟังว่าผมเข้ามาในพื้นที่จริงแต่เข้าไปในฐานตัวเองไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่เขาห้าม อาจจะเป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ บางสิ่งบางอย่างที่เขาห้ามชาวบ้านหรือประชาชนเข้าเข้าไปข้างในคือมาได้แค่ตรงจุดนี้จุดนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะนี่คือเรื่องราวในอดีต มาย้อนอดีตครั้งใหม่ให้พี่น้องได้เห็นสภาพความเป็นจริงช่องบกน้ำยืนที่ผมมาอยู่รอบสองสมัยก่อนจะเป็นทางลูกรังไม่มีฐานทหารนะฐานทหารจะอยู่โน่นแต่ทหารฐานหลักก็อยู่ติดบ้านโนนสูงโน่นนะครับฐานทหารหลักห่างจากบ้านโนนสูงมาประมาณสองกิโลเมตรจากนั้นก็จะเป็นทางลูกรังมาเรื่อยไม่มีฐานทหารเลยครับมีสุดโน่นติดชายแดนแนวชายแดนเลย นี่ก็เอามาเล่าอีกครั้งหนึ่งและให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังทั้งหลายว่าผมเข้าไปอยู่ในสถานที่จริง เข้ามาอยู่ในสถานที่จริงเข้ามาถ่ายทำคลิปวิดีโอในสถานที่จริงครับวันนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีครับ